สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางหุ้นดาวโจนส์จ้า ดาวโจนส์รอบปกติเช้าวันถัดไป แนวทางวันที่ 17 เลยเนาะ เช้าวันถัดไปเนาะจ้ะ เพราะว่าผลเวลาตี 3 ตี 4 เนาะจ้ะ สำหรับหุ้นดาวโจนส์ของเฮาเนาะ ตี 3 ตี 4 นี่คือเป็นเช้าวันถัดไปแล้วเนาะ วันที่ 17 เดือน 4 เมษา 2568 เนาะจ้ะ มื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้ะ สวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าด้วยจ้า เอา ก่อนสิไปรับชมแนวทางหุ้นดาวโจนส์วันที่ 17 จะมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อน จะผลแนวทางวันที่ 16 เดือน 4 ที่ให้ไปจ้ะ ที่ลงให้ไป แนวทางของเฮาเป็นจั่งใด เข้าหรือบ่ มาให้ตามสูตรหรือบ่ อันนี้ก็ต้องสรุปผลเนาะ สรุปให้ตามที่ลงไป จะเข้าเป็นเข้า พลาดก็เป็นพลาด อธิบายกันไปตามสูตรเนาะ สำหรับหุ้นดาวโจนส์รอบปกติวันที่ 16 จะเลขเด่น ให้เด่น 7 กับ 8 จ้ะ แนวทางของไอ้จอยได้แต่ตัวเก่าเลย วันที่ 15 ก็ได้ 7 กับ 8 เข้ามาเต็มๆ วันที่ 15 มาเต็มๆ ทั้งบนทั้งล่างเนาะ 7 กับ 8 วันที่ 16 ยังได้เด่นตัวเก่า 7 กับ 8 สำหรับผลวันที่ 16 เข้ามา 8 6 9 ล่าง 83 8 6 9 83 บ่พลาดตัวละ 83 มาตรงๆ ตัวเน้นเลย มาตรงๆ ตัวเน้นเต็มๆ โอ้โห 2 ตัวล่างจ้า 8 ยังอยู่จ้า โอ้ ได้ 7 ชนเนาะ ได้ 7 ชน 7 บ่มา จะมา 8 แทนนะ ว่าแล้วบางเทื่อบางครั้งกะ ตัวที่ชนละปังก็มี ตัวที่ชนละบ่ปังก็มีเนาะจ้ะ สำหรับแนวทางเนาะ ขอแหบจ้ะ เด่น 8 <coughs> เด่น 8 วิ่งรูด 8 ของเฮามาจ้ะ สำหรับเด่น 8 ของเฮานี่ถือว่ามาทางหลักร้อยอีกเนาะ สามตัวบนจะใช้วิ่ง ไอ้ใช้วิ่งจริงๆ อ่ะสิได้บนอยู่เนาะ 8 มาหลักร้อยเนาะ โอ้โห ยินดีกับคนที่ตาม ยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามละกันเนาะจ้ะ สำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์รอบปกติของเฮาถือว่าปัง ปังได้แบบต่อเนื่อง ยังปังได้อีก ช่วงนี้ถือว่ามาแรงแซงทางโค้งกันเลยทีเดียวเนาะ สำหรับแนวทางของเฮาวันที่ 16 หุ้นดาวโจนส์ที่แอดจอยลงให้ไปก็ถือว่าไปเข้าหลายดาวอีกคือกันเนาะ ในหน้ากระดานของหุ้นดาวโจนส์ที่ออกผลนี่ถือว่าเข้าไปแทบแบบหลายดาวกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ สามดาว สี่ดาวกันเลยทีเดียวเนาะ ดาวสำหรับดาว VIP นะจ๊ะ ดาว VIP 1771 ตัวเน้นเต็มๆ สำหรับดาวสตาร์ 38 38 เน้นๆ เลย สำหรับดาวมิดไนท์เนาะดาวมิดไนท์นี่คือคู่เด่นเลย8778โอ้โหสำหรับดาวเอ็กตานี่7208ดาวเอ็กตาถือว่าเขาไปแบบทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ72 72 08 08นี่เขาเด่นวิ่งรูดไปเนาะเพราะว่าดาวรอบปกติของเขาที่15จอยบริจับหายเนาะตัวเก่า มาทางวิ่งทางลูดทางจออีกเนาะสำหรับดาวเอกตาของเราเนี่ย72ตรงๆโอ้โห ถือว่าเกินต้านกันเลยทีเดียวเนาะสำหรับดาวรอบปกติของเราก็คือเด่น8วิ่งรูด8มาจับคู่เข่าตรงๆ83ตัวเน้นเต็มๆไปได้ถูกดาวกันเลยทีเดียวเนาะ บ่ต้องไปหาไสไก่เนาะจ้า สำหรับแนวทางดาวโจนส์รอบปกติของเราก็ยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามหลักการเนาะจ้าสำหรับวันที่17มื้อนี้ก็ตามรุ่นกันต่อจ้า <coughs> ขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะมักแนวทาง ได้ก็เปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้เนาะจ้ะสำหรับแนวทางของเราเนาะจ้ะ มื้อนี้ลุ้นกันต่อจ้ะเอาก่อนสิไปรับชมฝากด้วยละกันเนาะฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดกระดิ่งไว้จ้ะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่โอ้โห แอดจอยลงให้เนาะจ้ะแนวทาง ดีๆมีให้กันได้ ทุกวันจ้ะเห็นอยู่เนาะ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆเนาะจ้ะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้จ้ะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะจ้ะ แนวทางที่แอดจอยลงให้มีหลากหลายแนวทางจะหุ้นดาวโจนส์หุ้นนิเคอิหุ้นห้างเส็ง แนวทางฮานอยลาวพัฒนารัฐบาลไทยก็มีให้เช่นเดียวกันจ้ะ สำหรับดาวโจนส์วันที่17มื้อนี้ให้เด่น มื้อนี้ได้เด่นต่ำอยู่เด้อจ้ะ <coughs> เด่น2กับ3 2 3วิ่งลูดจะใส่วิ่งใส่ลูดของเฮามักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปลูดได้จ้า <coughs> เด่น2ลูด2จับคู่มี2 3 2 4 2 5 2 6 2 7สำหรับเด่น3รูด3แนวทางมื้อนี้คือได้ โอ้2โซน3โซนอยู่เด้อ2สูตร3สูตรนี่โซนกันอยู่2 2 3 3สำหรับเด่น3รูด3จับคู่ 34 35 36 37วันที่16มา83เนาะแอดจอยยังวางตัวประกบคู่3ยังมี38อยู่ตัวนี้แป๊บหนึ่งเด้อจ้ะ สำหรับเด่น3รูด3มีตัวเก่า3883เนาะ สำหรับ8338ตัวเก่านี่ขอ <coughs> ข้ามละกันเนาะจ้ะเพราะว่า บ่ค่อยเห็นมาเนาะเอาเป็น39ละกันจ้ะ ว่าติสิมาตัวเก่าเนาะ มาตัวเก่าสายวิ่งสายหลุนถือว่าปังไปเนาะจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนจ้า <coughs> เน้น37กับ39จ้ะ39ก็รู้สึกว่ามักอยู่23 26เบิร์ดเลขเด่น2233จ้า มื้อนี้เขาเอา33ละกัน นี่คือแนวทางหุ้นดาวโจนส์รอบปกติเสาร์วันถัดไปเนาะแนวทางวันที่17แนวทางของเราก็คือตามนี้เลยจะมักตัวใดชอบตัวใดเปรียบเทียบพิจารณากันอีกทีหนึ่งละกันเนาะมักตัวใดชอบตัวใดกับ พิจารณาเบิ่งเนาะจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะจะมีตัวมักตัวชอบค่อยตามเนาะบ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้เนาะแต่ไอ้จอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางแนวทางก็อาจสิมีเข้าแล้วก็อาจสิมีหลุดเนาะจะช่วงปังกับปังกันไปเนาะ มื้อนี้ก็คอยมาปังๆคอยมาเด้งๆละกันจะขอให้ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีมีชัยกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า